ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
โมเดลมาเป็นลูกบุญธรรมป้าไหมล่ะ ป้าพาบินได้ง่ายอยู่นะ ฮะโมเดล
คะ
เป็นลูกบุญธรรมป้าไหมล่ะ
เอาคุณเอง
พลาดละเดล
พลาดแล้วแหละ
พลาดแล้วเดล
ใช่ถ้าปู่อยู่ไม่ครบอีก12 ปีทำไง
โมเดลพลาดแล้วอ้าวแล้วทำไมเราก็กลายเป็นหน้าที่หนูดิ
ก็ใช่ไง ถ้าพ่ออยู่ได้อีก2 ปีอะเสร็จเลย
ไปเรื่อยไปเปื่อยป่ะพี่เก่ง คุณพ่อต้องอยู่กี่ปีคะพี่เก่ง
วันนั้น
50 ปี
อีก50 ปี
โอ้โหเก่งจะทรมานพ่อไปถึงไหนแค่นี้ก็ลำบากปวดนู่นปวดนี่แย่
อยู่จนเดินไม่ได้อ่ะ
อยู่จนเดินไม่ได้เป็นภาระ
แต่อีก ไม่แต่อีก 50 ปีเขาก็ยังเดินได้อยู่นะพ่อ
เป็นภาระให้คนอื่นทำไมอ่ะเขา80 หรือ 72ก็ตายไปเลยหมดเรื่องหมดราวไม่ต้องมีภาระ
อะไรนะ เทสชุดก่อนถ้าไม่สบายใจมันดูออกนะแม่มันก็ไม่สบายใจหรอกแต่มันไม่มีชุดจะใส่แล้วไง นึกออกไหมแล้วก็แบบ เอาเถอะ
หนวดกระดิกนะเปิดแรงๆหนวดกระดิก
ใครบอกว่าผอมเนี่ยเริ่มอวบอีกแล้วเป็นไรไม่รู้ใกล้เป็นปจดอีกแล้วปะเนี่ย ก็ยังไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะ ฉันน่ะใน1 เดือนน่ะเอาจริงปะจะดูซูบแค่1 อาทิตย์ จริงนะพี่เกดถ้าสังเกตดูนะ
ของขวัญ
สองอาทิตย์ก่อนเป็นปจ2 อาทิตย์ก่อนเป็นปจด จะ ผอมเอ้ยจะดู อวบ2 อาทิตย์ไหมหรืออาทิตย์กว่าอาทิตย์กว่าจะดูอวบหลังจากนั้นพอเป็นปจดก็จะมีความแบบก็ยังอวบอยู่แต่ว่าพอไปปลายอาทิตย์เขาก็จะผอมก็จะเริ่มผอมแล้วก็จะผอมหลังเป็นปจดแป๊บหนึ่ง
มาดูนี่สิ
หลังจากนั้นมันก็จะวนลูปมาเป็น2 อาทิตย์ที่กำลังจะเป็นปจดอีก
นี่
โดยธรรมชาติปกติ
โอ๊ย
ที่ติดรอยอยู่ในตะกร้าเลยค่ะ
ไปไหนเปล่าบุ๋ม
ไปแม่ ทำไมอ่ะ
เปล่าถามดู
โอ๊ย
ขาเหมือนตะข้องเหมือนจะกินหัวไปอะไรอ่ะ
พี่
สมน้ำหน้า
นี่เขารักลิชชี่แน่เลยลิชชี่ทำห้องสีแดงเขาก็เลยทำให้เป็นไฟสีแดง โอ๊ยไฟสี เดี๋ยวเปลี่ยนสีได้ไม่เปลี่ยนสีได้ ไปดูของขวัญตัวเองดีกว่า เว้ยได้ถังขยะสีฟ้าอีกแล้วเราเจอที่
ต่อไปลงแป้งดีเซ่
หนูเปิดมาได้ ข้างนอกห้องเราคือรถ
เดลดาว TikTok เกินเบอร์มาก ฉันลงคอนซีลเลอร์ใต้ตายังไงยัง
เอามาทำบ้าน ได้ไมโครเวฟสีขาว
ไม่ไหวเหงื่อแตกหนูเหมือนหมูเลยอะ พัดลมต้องเป่าอีกตัวหนึ่งแอร์นี่เปิด แบตหมดเหรอ
มา โซฟาสีแดง
อ๋อไม่หมด
หมดไหมคะหมดชาร์จเพิ่มไหม
รอแรก
โซฟาสีแดง
ได้อยู่
ถ้าได้ไม่ได้ฝั่งนู้น
ใช่ไหม
ชุดน่ารักเนาะชุดนี้เป็นชุดเหมือนระลึกถึงไอ้น้องหนอนเลยอะ น้องหนอนที่ตุยไปแล้วเศร้า ร้องไห้ก่อน เขาเหมือนคนไม่ปกติ
พี่เชอรี่มาดูสิหนูมีไมโครเวฟ
จริงต้อง
ชาตินี้ไม่ผอมแล้วดิ
จะเอาอะไร
ความผอมมันเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรา ได้ปะ ได้ไหมพ่อ
อะไร
บอกว่าความผอมมันเป็นเรื่องของคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันไม่มีแรงบันดาลใจอ่ะมันต้องมีคนกระตุ้นแบบ ให้วงเงินมาในการลดน้ำหนักโอ้โหพร้อมเลย
เอาไป10 บาท
10 บาทไม่ลดหรอกกินดีกว่า <laughs> ถ้าสมมติว่าอ่ะเดี๋ยว
แม่ก็โยนทิ้งของ
ลด 1 โลให้เท่านี้ลดเท่านี้ให้เท่านี้นะโอ้โหลดเลย
เอาไปโลละ100
โอ้ยร้อยซื้อหมูกินดีกว่า <laughs> พี่จุ๋มเก็บห้องข้างบนอยู่ค่ะ ค่าไฟบ้านเยอะขึ้นไหม
โอ้โห
เยอะ
โอ้โหจาก25,000จาก24,000 25,000เป็น34,000อ่ะ
จาก 25,000 เป็น 34,000
มันเกินไหม
เยอะไหม
30% อ่ะ
ไม่เท่าไหร่นะ จิบจิบ
อะไร30%เลยอ่ะ
เบเบ ติดโซลาร์เซลล์ไหม
เนี่ยกำลังคิดอยู่
ได้ดูมาริโอไหม
ค่าไฟขึ้นเขาบอกว่าไม่ขึ้นมันยังไม่มาไงเดือน
โอ้
เนี่ย
เนี้ย
จะติดโซลาร์เซลล์แล้วล่ะ
ใช้กระปุกที่4แล้ว ค่าไฟจาก500เป็น 1,900 เนอะ หรือว่าเดือนนี้ทุกคนก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าไฟเหมือนกันนะ นอกจากจะเที่ยวสงกรานต์แล้วอะ อี หยอดตาก่อน
พี่โทนี่มาดูนอกบ้าน พี่โทนี่มาดูนอกบ้านก่อน
จาก 600 เป็น 2,200
มีลูกเต๋าแล้วก็ดูไฟลูกเต๋า
ลดหุ่นเราใส่ชุดเจ้าสาวโอ้โห
พี่ขอเสกสักอย่างได้ปะ อยากให้หนูเสกเหรอ เสกอะไร
งั้นยังไม่ต้องลดหรอกคุณพี่เดี๋ยวก็อ้วนขึ้น หนูเป็นคนอ้วนง่ายอ่ะ
โอเค เยอะเลยนะ
ไลฟ์เฮ้ย ไลฟ์แบบน้ำตาไหลไม่แข่ง ไลฟ์แบบน้ำตาไหลเพราะหยอดตา ไม่ได้ร้องไห้นะคะ หนูไม่ได้ร้องไห้นะ หนูหยอดตานะแม่ใครเลื่อนผ่านมา เอาใจช่วยลดน้ำหนักค่ะพี่กำลังลดอยู่ล่าสุดหนูซื้อ Abdominizer ใหม่อุ้ย Abdominizer ใหม่มา
เนี่ยเป็นสีขาว
พ่อหนูไลฟ์ไปน้ำตาไหลไปด้วย ซาบซึ้ง คนว่าหนูอ้วนหนูเลยเสียใจ
เอามาลองใส่ไหม
ฉันไม่มีอะไรไม่ใช่สี
เชื่อหน่อยสิ้
มีแล ว
ไม่มีคุณค่าหรอกของเราซื้อ
เป็นเรื่องไปเปื่อยเป็นไรอ่ะ
มันภาษาคนแก่เนอะ มันเป็นไปตามภาษาคนแก่พอมีอายุมันก็เป็นอย่างนี้แหละ จะพูดอะไรกับเก่งไม่ดูหนู
ไปทำ Ulthera ดีกว่าน่าจะได้เล็ก
เออเก่ง
ที่ภูจอง
เก่ง
ครับพ่อ
เขามีเครื่อง Ulthera มาใหม่
ตกลงหม้อน้ำไม่ได้รั่วรั่วยัง ของพ่ออ่ะวีออสอ่ะ หม้อน้ำไม่รั่ว
น่าจะเป็นในตัวท่อ
ท่อแตก
แบบถูกกว่าหม้อน้ำใช่ไหม
<laughs> แล้วมันก็ไม่
พี่เพชร
ทำไร
แต่งตัวไง
เสร็จแล้วเหรอ
พี่จะไม่อาบน้ำใช่ไหม
พี่เสร็จแล้ว100%เลย
โกหก
พี่ขยันนะ
ขยันไรเอ่ย
ตอนนั้นเธอบอกให้ฉันเรียกพี่เพราะว่า
<laughs>
ก่อนที่เพราะว่า
หัวเราะอะไร
ทำอะไรยาย
แต่งหน้าไง
เธอไม่ได้บอก
โอเคค่ะ
ตกลงดิวที่บอกว่าเดี๋ยวให้คนรถไปรับแล้วพี่พีชมาช่วยหนูขายของนี่ดิวนี้ตกลงยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาช่วยหนูขายของก็ได้
อุ้ย
มาเลยค่ะ
เราจะได้ยอดปะ
ได้
ได้ถล่มทลายเลย ไม่อ้วน
แล้วหนูบอกทุกคนว่าเนี่ย
ที่จะแบบเนี้ย
เขาบอกหนูบอกว่าหนูไม่มีกำลังใจลดน้ำหนักเลยถ้ามีใครให้แบบ ให้ challenge ในการลดน้ำหนักเราไม่ให้ตังค์มาไว้ลดน้ำหนักนะหนูลดเลยแล้วพ่อบอกว่าให้หนูเท่าไหร่ปะ10 บาทไม่งั้นก็โลละ100หนูบอกว่าถ้าโลละ100ไปซื้อหมูกินดีกว่า
อืม <laughs>
ตลกปะ
ตลก